มื้อนี้เฮาก็สิมาตำแจ่วพริกป่นสู่แม่บ้านมากินเนาะครับ เฮาก็คั่วพวกหอมหัวแดงนะครับ แล้วก็กระเทียม ใส่ลงไปตำซะก่อน ผักหอม ใส่ลงไปเลย ใส่พริกผงลงไปข้างใน ใส่ลงไปหลายแหน่หน่อย บ่ได้เด้ แต่มันก็บ่เผ็ดเนาะ ตำเลยบัดนี้ ตำให้มันเข้ากันหมดเลยเนาะ ให้มันละเอียดหมดเนาะ ค่อยพอ เราก็ใส่ผงชูรสลงไปแหน่จักหน่อย ใส่ปลาแดกก่อนครับ แต่บ้านเฮาเด้ มีบักกอกใส่เนาะ มีบักกอกใส่ เราก็ใส่บักนาวนะครับ แทน นาวลงไป น้ำปลาจักหน่อย มันเข้ากันจักหน่อยนะครับ โอ้ย คักครับ บัดทีนี้แจ่ว ไปลองมันนะครับ สูตรนี้จะมันคักๆ เด้อ ตำแจ่วนี่ ตำได้เข้าเบิดหม้อมัน ตำมาแล้วครับ เอามาตักใส่โปกไว้เนาะบัดนี้ เผ็ดสะใจครับ แจ่วมื้อนี้ มีข้าวเหนียวจ้ำมันฮ้อนนี่ โอ้ย สุดยอดเลยครับนี่ โอ้ ได้กระปุกหน่อย เข้ากันคัก เฮาตำแจ่วเรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิมาทอดปลานะครับ บัดนี้ ปลานี่เฮาหมักไว้เรียบร้อยเนาะ โอ้ หอดไข่ ทอดให้บ้านมากินแซ่บๆ นี่ เมนูผมแต่ละมื้อกับแม่บ้านก็นี่ครับ เมนูง่ายๆ บ่ได้เฮ็ดคนยากนะ เฮาก็สิลวกผักพร้อมเนาะ เฮาได้ผักกวางตุ้งมางามๆ สิมาลวกกินกับทอดปลาจ้ำแจ่วเนาะ มื้อนี้ก็เลย เฮาก็สิลวกพอให้มันสลดก็พอนะครับ เฮาก็สิบ่ลวกให้มันสุกคัก แต่ดิบก็ยังกินดอกเว้ย อ๋อ บัดนี้ทอดปลาเฮาก็แล้วเนาะ โอ้ มันก็แซ่บคัก ทอดปลาจ้ำแจ่ว เมนูบ้านๆ เฮา กินบ่เบิดสองคนกับแม่บ้านเพิ่นครับ ทอดใหม่ๆหอมๆจั่งซี้ล่ะ มันค่อยสิแซ่บเนาะ เอาบัดทีนี้กับข้าวเราก็เรียบร้อยเนาะบัดนี้ ขอตัวไปเอิ้นแม่บ้านมากินข้าวก่อนนะครับ ทีนี้ โอ้ย เป็นตาแซ่บคักมื้อนี้ ทอดปลาจ้ำแจ่วลวกผักครับ มา มา มากินข้าว
โอ้ย ผ้าปลิวเบิด เอาไปไว้ไสดี ไว้ข้างล่าง ไปตากข้างล่างดีกว่า
มาครับ กินข้าวนำกันแซ่บคือจั่งเก่าแล้วครับมื้อนี้
มาจ้า กินข้าวนำกัน ทอดปลา
ทอดปลาลวกผักแซ่บๆ ให้แม่บ้านให้กินครับ
เก่าแล้วล่ะ มักเด้
แซ่บปะ
แซ่บ
ฮู้แล้วมักใส่อิหยัง
ใส่อิหยัง
มักใส่น้ำปลาเลย ครับ ลวกผัก กินปลาเยอะๆ จะได้ฉลาด